สปีดโบ๊ทมาแล้วแม่
สปีดโบ๊ทมึงทำไมมัน ยังไงวะ
คุณแม่ขึ้นเร็วๆค่ะ
เดี๋ยวกูขึ้นต้องขึ้นยังไงเนี่ย อ่ะ
มาแม่เข้ามา
เอ้ย
อาจจะอึดอัดแม่ก้าวดีๆแม่
ทำไมอ่ะ
แม่มันแลบลิ้นให้ผมไหมเนี่ย
อะไรอุ้ยอะไรว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นขึ้นขึ้น อะไรอะไร
เอาเอา เอา
หมดแล้วจะล้างทำไมล่ะอีจังไร
กูรักที่ไหนนะกูกลัวแม่ล่วง
ที่ผายเนี่ยขอบเรือก็บาดขาแม่แล้ว
แม่ก้าวไวๆค่ะ
กูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ค่อยๆขึ้นแม่
เอออ่ะมาลูกไป
แล้วก็อย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งนะลูกนะ
อย่าดีๆขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นลูก เออเหมาะมากโอ๊ยโอ๊ย พังหมดเรือกูเนี่ย อ่ะ จิ๊บ
แม่ผมพร้อมแล้วนะ
จ๋า เดี๋ยวนะเดี๋ยวพร้อมแน่นะ
ผมไปนะแม่
อ่ะ ให้ดีนะให้ดีนะ
ตาย ตาย ตาย
เดี๋ยวดูลูก
ครับ
แม่ว่าค่อยๆสตาร์ทใหม่ไหมลูกนะ
แม่เครื่องมันแปลกๆนะแม่นะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวผมขอดูเครื่องก่อน
หนูเช็คเครื่องหน่อยสิมันแปลกๆนะลูกนะเช็คหน่อยเช็คหน่อย เป็นไงลูก ดูให้แน่ใจนะลูกนะ
แม่
ขยับมานี้หน่อยได้ไหมลูก
ผมว่าไปแท็กซี่ดีกว่า
มันเป็นยังไงอะลูก
ผมว่าสายไฟไหม้แม่
เฮ้ยเรือเพิ่งซื้อมาจะมามงมาไหมอะไร
ไหม้ดำเมี่ยมพันกันยุ่งไปหมด
มึงไม่ได้เรื่องดูไม่เป็นดิ จัดการหน่อยสิดูสิมึงดูท้ายเรือสิว่ามันเป็นยังไง
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจะเปิดกระโปรงดูก่อนค่ะ
ถ้าไปเที่ยวในเรือจะมีปัญหาได้ไง
มันไม่รู้เหมือนกันนะแม่ของใหม่ด้วย
โอ้โห
ว่าไง
เฮ้ย คุณหญิงแม่เจ้าค่ะ
ว่าไงลูก
ลักษณะไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
หม้อน้ำแตกแย่เลยเจ้าค่ะ
จริงมั้ยน่ะ
อุ้ยน้ำมันเครื่องเยิ้มเลย
คุณแม่ถ้ามันจะวิ่งได้มีอยู่ทางเดียว
ทางไหนลูก
เอาน็อตผมไปอุดก่อน
ว่าไป
ถ้ามึงอุดเนี่ยกูบอกไว้เลยนะว่าน็อตมึงหายไปเลยนะ
แม่
ช่วงนี้เข้ามาแรงเว้ยอะไรก็เอาก็ไม่อยู่แล้วล่ะ
มึงคิดดีๆนะก่อนที่จะมาอุดกูเนี่ย
แม่จะเขมือบหัวน็อตหนูเลยเหรอ ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเอาไปเข้าศูนย์ซ่อมดีกว่า
เอา ไป
ไปพร้อมแล้ว
ไป
เงี้ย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 
ฮะ
เงี้ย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  เงี้ย
โย
อ่ะ
ไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมาที่บ้านจ้ะ
แม่ก็ว่า
ค่อยกลับมาคุยกันที่บ้านอ่ะพร้อมแล้วไปเงี้ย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 
ไป
โอ้ ชุดอะไรอ่ะ
เอ้าชุดชายทะเลไงเดินชายหาดก็ต้องแบบนี้
กูมองยังไงก็กระตั้วแทงเสือ
มึงก็เหลือเกิน
ทะเลจริงปะเนี่ย แม่บรรยากาศดีหนูแม่มองซ้ายมองขวา360องศานี่สุดลูกหูลูกตาเลย
โอ้อากาศดีบรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวลองซูมลองส่องก่อนแม่นู่น้
เอ ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะลูกนะ
เกาะสีชังอยู่ฝั่งนู้นแม่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูสิลูกโอ้โอ้ย ไม่เห็นว่ะเดี๋ยวทางนี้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 ก็ไม่เห็นว่าลูกโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ว้ายฝรั่ง วู้
แม่
ฮะว่าไงลูก
หนูเจอแมงกะพรุน
ตรงไหนว่าลูกแม่ไม่เห็นนะลูกนะ
โอ้โหแมงกะพรุนทะเลแม่ไอตัวนี้มันร้ายเขี้ยวมันแผ่มมันหน่อยเงอะ มันจะกัดให้ได้เลยอะ
เฮ้ยไอ้เวน มีที่ไหนแล้วมึงก็พูดมั่วสิ
ลองส่องดู
เดี๋ยวกูดูเอง
ค่อยๆส่องมาดิ
โอ้ย
ไหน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 
ว้าย น่ากลัวอุ้ยน่ากลัว
อีดีนี่กูนี่ต้องกลัวมึง เวน
ถือว่ากูไวกว่า
แม่
ว่าไง
หนูเจอปลาไหลเผือก
นี่แล้วแพมเพิร์สกู
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยลูกโด
แม่ส่องผิดเปล่า
ลืม เดี๋ยววันหลังมึงมาใหม่นะ
หมายเนี่ยแถวบ้านก็เรียกตอนแหลจับได้
มึงก็อย่าพูดสิพอมึงพูดเดี๋ยวเขารู้แล้วกูตอแหลเนี่ย
รู้แม่ โอ้ยแม่เป็นไงบรรยากาศดีดี
เออว่ะเดี๋ยว ว้าย โดเดี๋ยวลูกดูตรงนู้นสิลูกกลางทะเลนั่นน่ะแม่ว่าคนนะลูกนะ
อะไรแม่ ไหน เฮ้ยคนจมน้ำตายห่าแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว ตายแล้วลูกทำไงดี
แม่ เอาไงเรียกตำรวจไปช่วยก่อนไม่ทันแน่เลย
อ่ะเฮ้ย ไม่ทีนี้นี่ต้องไปช่วยเขานะนั่นเขากำลังจะจมน้ำถ้าหากว่าไม่ไปช่วยตอนนี้เขาตายแน่เลยดีนี่
โอ้ยไม่เอา
คือหนูว่ายน้ำไม่เป็นพี่จ๋า
โอ๊ยนี่โดต้องไปช่วยเขานะลูกนะนี่เขาตายแน่เลย
ไม่เอา ว่ายน้ำไม่แข็ง
โอ๊ยแต่ว่าแม่อยากช่วยเขา
เอาไม่อยากช่วยอะแม่ก็ไปสิแม่
ใช่
ไป